สวัสดีค่ะพบกับน้องแอนกับน้องโบกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่โบค่ะด้านหลังของเราวันนี้เขาทำอะไรกันคะแบบผู้คนเยอะมากเลยค่ะ
วันนี้นะคะเรามีส่งเครื่องให้กับตัวแทนจำหน่ายที่อยู่ต่างประเทศค่ะ ด้านหลังโบนะคะจะเป็นเครื่องตัดอ้อยแล้วก็เครื่องสางใบอ้อยค่ะ วันนี้นะคะ ตู้ก็มารอรับแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขนสินค้าขึ้นตู้กันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ด้านหลังของน้องแอนนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังทยอยสินค้าเพื่อโหลดเข้าไปในตู้นะคะ ด้านหลังของน้องแอนนะคะ ก็จะเป็นสินค้าทั้งหมดที่ว่าทางตัวแทนนะคะ สั่งจองมากับทางช้างแทรกเตอร์ของเราค่ะ รู้ไหมคะว่าทางช้างแทรกเตอร์ของเราไปส่งสินค้าให้ที่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะส่งสินค้าให้กับที่ไหนกันค่ะ ได้ค่ะ พี่โบคะ เราจะส่งสินค้าให้กับตัวแทนที่ไหนคะ
อันนี้นะคะจะไปตัวแทนจำหน่ายที่ประเทศอินเดียก่อนนะคะ แล้วก็ทางตัวแทนนะคะ จะส่งต่อไปที่เม็กซิโกนะคะตัวแทนจำหน่ายเรานะคะ จะกระจายสินค้าให้กับทางเรานะคะ ทั่วทั่วโลกเลยว่าได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดไปเครื่องตัดอ้อยสามตัวนะคะ แล้วก็เครื่องสางใบอีกหนึ่งตัวค่ะ